สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ สิบแปด นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของฤดูนี้แล้วนะ สภาพอากาศพรุ่งนี้เป็นยังไง พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยแสงแดดเหมือนเดิมนะคะ ฝนไม่มาสักทีนะ ดวงวันนี้นะคะ วันนี้ดวงค้างคาวนะคะ รายการราชินีแห่งซอส สวัสดี นี่คือฉันเอง ราชินีแห่งซอส วันนี้ฉันจะมาสอนคุณในการทำสูตรที่ทำให้น้ำลายแทบจะหก จากสูตรลับหนังสือทำอาหารของฉัน สัปดาห์นี้นำเสนอ ออมเล็ต มันเป็นจานง่ายๆนะคะ แต่ว่าคนมักจะทำกันแบบผิดๆนะ ออมเล็ตที่ดีที่สุดหรือสมบูรณ์ที่สุดนั้น มันจะต้องเป็นอะไรที่ดูสวยงามนะคะ เขาบอกว่ามันจะมี Pure Golden Angel ก็คือจะเป็นไข่ Gleaming ไข่ที่แบบอะไรนะ บริสุทธิ์สีทอง อะไรก็ไม่รู้ของเขานะคะ แล้วก็ อ่า ฉันจะโชว์คุณว่าจะต้องทำสูตรลับยังไงนะคะ คุณเรียนรู้วิธีการทำออมเล็ต โอเค จัดไป วันนี้นะคะ เจ้าเครื่องนี้ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มานะ เก็บของ เรามาดูจดหมายกันก่อนนะคะ วันนี้ FORTELL เอ่อ ฉันจำเกี่ยวกับการกินอาหารที่สุขภาพดีได้หรือเปล่า หรือว่าคุณมีพลังงานไม่พอที่ทำงานหนัก อืม ฉันมีสูตรที่ฉันชอบมากๆ จะมานำเสนอล่ะ ให้แน่ใจนะว่าคุณใช้มะเขือเทศนะคะ ลงไปด้วยนะ จากคุณลูอิสนะคะ ให้สูตรสปาเกตตี้กับเรา อืม เขาบอกว่านี่เป็นหนึ่งใน my favorite recipe นะคะ แปลว่าคุณลูอิสเขาชอบสปาเกตตี้ด้วยหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจแฮะ เดี๋ยวลองเอาไปให้เขานะคะ จดหมายฉบับที่สอง อุ้ย อันนี้จากเอมิลี่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดเอมิลี่นะ FORTELL อ่า จดหมายฉบับนี้สำหรับการทำ Super Healthy Meal นะคะ เป็นวิธีการทำ Super Healthy Meal ก็คือมื้อที่แบบสุดจะสุขภาพดีมากๆเลย คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังงานนะคะ แล้วเจอกันเร็วนี้นะ จากเอมิลี่นะคะ แล้วเขาก็ให้สลัดกับเรามา สูตรทำสลัดนะ โอ้ ดีจังเลย ได้สูตรอาหารฟรีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เฮ้ย สรุปข้าวนี่มัน อ๋อ ต้องใช้เคียวเหรอ ไอ้ยะ ได้แล้วนะคะ เอามิลไลฟ์ เอ้ย แปลว่าต้นนี้ ต้นนี้ขึ้นไม่ทันเหรอ หรือพรุ่งนี้ทันไหมอะ ไม่นะ แปลว่าเราต้องเหยาะ ทำไมมาถึง เราน่าจะปลูกใกล้น้ำอ่ะ อืม เสียใจอ่ะ เอ้า ต้นนี้ก็ไม่ทันเหรอเนี่ย โอ้ย ของเต็มเยอะจัง เอามาเก็บก่อน สงสัยเราคงจะต้อง ทำกล่องเพิ่มนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาน้องเหมียวก่อนละกันนะคะ รดน้ำน้องเหมียวก่อน สวัสดีจ้า อ่ะ มัมหม่ำน้ำนะคะ วันนี้ โอเค ไม่มีอะไร ก่อนอื่น เราต้องรดน้ำอีกไหมเนี่ย มัน มันน่าจะงอกให้เราไหมนะ มีต้องทำ ต้องไปตีสลามสี่ตัว อืม วันนี้ วันนี้เราจะลงเหมืองกันดีไหมนะ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ จะลงเหมืองดีไหมนะ อืม หรือจะไม่ลงดี แต่ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมีภารกิจหลักๆก็คือเราจะซื้อต้นไม้ ต้นผลไม้มาปลูกนะคะ อันนี้คือแบบกาดอกจันไว้เลยนะคะ สำคัญมากที่สุด อย่างที่สุดเลย งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมา รดน้ำตอนจะนอนนะคะ เราไม่ค่อยคาดหวังอะว่ามันจะ มีของ อะไรไหมนะคะ เราไปไหนก่อนดีนะ เราเดิน ไปสำรวจ สวนด้านหลังกันก่อนนะคะ วันนี้ วันนี้มีร้านค้าพเนจรด้วยนะ ถ้าเราจำไม่ผิด โอเค ก่อนอื่นเราจะไปวน วันนี้เราจะเน้นเดินวนไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ เพราะว่าเป็นการเก็บตก ทิ้งท้ายของฤดูกาลนะ เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ อันนี้มีราซีดยังไม่ซื้อนะคะ เราค่อยซื้อตอนซัมเมอร์ก็ทันนะ โต๊ะมะฮอกกานี coconut เอ้ย coconut ก็น่าสนใจแฮะ เห็ดอันนี้ก็น่าสนใจแต่แพงมากเลยอะ ต้นเชอร์รี่เหรอ ต้นเชอร์รี่ เราค่อยซื้อฤดูหนาวก็ได้นะ อืม ถึงตอนนั้นเราคงมีเงินมากพอที่จะไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ Chanterelle กับ coconut เหรอคะ ขอดูสมุดอันนี้ก่อนนะ อันนี้เป็นอยู่ในหมวดของ Exotic Foraging Bundle นะคะ แต่ว่าเราสามารถหาของพวกนี้ได้เองนะคะ ดังนั้นเราจะไม่ซื้อนะคะ เก็บเงินไว้ทำทุนอย่างอื่นแล้วกันนะ อืม แล้วเราก็ไม่ได้จีบเฮลี่ด้วยนะ ดังนั้นเราก็จะไม่ซื้ออะไรที่แบบ ค่อยไปหาเอาวันหลังนะคะ เอาละเราเดินเล่นสักรอบนึงนะ แล้วก็จะกลับเมือง กลับบ้านนะคะ อุ้ยนี่ไง คุณแฮทเมาส์ โอ้ สวัสดีค่ะ อุ้ย มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยโยโปเก้ นำเงินมาหรือเปล่า ฉันขายหมวกนะ อันนี้มีหมวกอะไรเนี่ย butterfly bow นะคะ เป็นโบผีเสื้อนะคะ อันนี้มันนุ่มมากเลยนะ หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็ Good Old Cap ก็น่าจะเป็นหมวกเก่าๆที่ดูดีนะคะ A Floppy Old Topper เป็นหมวกแบบหมวก topper นะคะ ที่ เอ่อ with a crisp bill มันดูเหมือนกับ Toast a lot แต่มันดูดีมากเลยนะ เราชอบอะ แต่ว่า ไว้วันหลังแล้วกันนะคะ ไว้วันหลังมาใหม่นะ โปเก้ <laughs> คุณแฮทเมาส์ นี่อันนี้ซ่อน ซ่อนอยู่ โห สมิธเลยนะคะ เกือบมองไม่เห็น มีอะไรให้เก็บอีกไหม ขอดูหน่อยสิคะ ไหนดู ไม่มีนะ งั้นเราก็เดินหยิบ โอเค แล้วก็ เอ๊ะ ที่จริงก็อยากจะตกปลาบ้างนะคะ แต่ว่าเราตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่ตกนะ เพราะว่าเราจะทำอย่างอื่นนะ อุ๊ย แจ๊ด สวัสดีหนูแจ๊ด หนูจะไปไหน ไหนขอ พี่ขอหยิบของก่อน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อืม คุณต้องการอะไรหรือเปล่า ต้องการจะรู้จักหนูไหมจ๊ะ อ่า หนูไม่ค่อยสะดวกที่จะคุยกับคนแปลกหน้า โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่แล้วกันนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเคลียร์ของนะ แล้วก็จะไปซื้อของนะคะ มาปลูกเพิ่มนะ อืม ของค่อนข้างจะเต็มจริงๆนั่นแหละ พวกตระกูลดอกไม้ เรา เราว่าเราน่าจะไม่ขายนะคะ ขอเก็บมาสักต้นแล้วกันนะ เอ้ย มันเป็นสีเดียวกัน ว้าว ถ้าเป็นสีเดียวกันอย่างนี้เราจะ เราจะขายนะ ถ้ามันเป็นสีเดียวกัน โอ้ ในที่สุดก็ได้สีเดียวกันด้วยอ่ะ แปลกใจมากเลยอ่ะ งั้นเราเก็บ เก็บ เดี๋ยวเราจะลองเอาของไปขาย เดี๋ยวนะคะ ขอเดิน เดินข้างบน เอ๊ะ หรือว่าเดิน <laughs> เดินทางนี้แล้วกัน ว้าว อุ๊ย ดีมากเลยอ่ะ มีของเพียบเลยนะคะ คิดถูกแล้วนะ ที่วันนี้เรากะจะเดินเก็บตกของนะคะ อืม เน้นขายนะคะวันนี้ โอ้ เจอคนนู้นคนนี้คนนั้นเยอะเลย เดี๋ยวเราค่อยคุยนะคะ วันนี้ต้องการ แคทฟิช ยากจังเลย อะไรขออะไรยากๆแล้วเนี่ย ต้องการปลาแคทฟิชนะคะ หกร้อย โอ้ แต่ราคาดีเรา แต่ฝนมันไม่ตกอะสิ แคทฟิชรู้สึกว่าจะมาในวันฝนตกหรือเปล่านะ มันคือปลาดุกปะ ไม่แน่ใจนะคะ อืม สวัสดีค่ะคุณปีแอร์ วันนี้มีของมาขายเยอะมากเลยนะ เรา ขาย ลองขายไปก่อนนะคะ ว้าว แต่ถึงจะขายของเท่าไหร่ก็ยังไม่มากพอนะคะ เอาไงดีอ่ะ เอายังไงดีนะ อืม คือเรามีของ ไม่มากพอจะซื้ออะไรก็ตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวนะเชอรี่ ที่จริงวันนี้ร้านของคุณแม่ค้าพเนจรอ่ะ เขาขายถูกนะคะ เขาขาย สองพัน กว่าบาทเอง แต่ว่า มันยังไม่จำเป็นสำหรับเราในตอนนี้นะคะ เพราะว่าถึงเราซื้อมามันก็จะเก็บได้ในสปริงปีหน้า ดังนั้นเราจะพักไว้ก่อนนะ ที่จริงเรากะว่าเราจะซื้อ ต้นทับทิมแล้วก็ต้นแอปเปิลนะคะ แต่ว่าเราคงจะ เงินไม่พอซื้อทั้งคู่แน่ๆนะคะ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อืม งั้นเราเลือก แอปเปิลละกันนะคะ ต้นทับทิมก็ ช่างมัน ค่อยซื้อตอนซัมเมอร์แล้วก็ คอยเก็บทีหลังแล้วกันนะคะ เอาแค่ต้นแอปเปิลละกันนะ อือฮึ แล้วก็ คือโดยปกติอะเราจะค่อนข้างมโนนะคะ ว่าถ้าเกิด คือเราจะชอบสะสมเมล็ดพันธุ์ของฤดูกาล ปีหน้า ไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าเราว่าคราวนี้เราจะ กั้นใจไม่ซื้อนะ ก็คือพอสปริงเราค่อยมาซื้อวันวันแรกของสปริง อืม เพราะว่าเงินเราไม่พอทำอะไรเลยนะคะ เราก็ <sighs> ก็ไม่ทำอะไรเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องมีทุกอย่างก็ได้ แต่ก็เสียดายจังนะคะที่ไม่มีต้นทับทิมนะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่สาว เราลืมอะไรหรือเปล่านะ ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวเดินเดินไปหาสักนิดแล้วกันนะคะ ไฮ สวัสดีมารุ เอ่อ คุณทำสิ่งต่างๆในสัปดาห์ต่างๆที่ฟาร์มนั่น มันดูเหมือนว่าทุกอย่างไปได้ดีเลยนะ ใช่ไหม ใช่ค่ะ เอาไว้เดี๋ยวเราก็เมาส์กันวันหลังนะ ไปขอเก็บตกที่หาดก่อนนะคะ ดูว่าจะมีอะไรน่าหยิบบ้างไหม อืม ยังไม่ได้มาตกปลาที่หาดสักครั้งเลยบ้างเนี่ย อือฮึ เจอหนังสืออีกแล้วนะคะ ไว้ว่างๆเราก็ค่อยเดินไปอ่านหนังสือนะ โอเค ไป มีอะไรที่เราลืมไหมนะ นึกก่อน มันเป็นวันที่ดีใช่ไหมล่ะ ใช่จ้ะ ไปดูก้อนเมฆแล้วเหรอ โอ้ มีดอกไม้อยู่ตรงนั้นนะคะ วันนี้เราจะใช้เวลาอย่างปราณีตนะคะ กับช่วงทิ้งท้ายของฤดูนะ สวัสดี วันนี้อากาศดีนะ คุณว่าไหม พูดเหมือนเพน เอ้ย พูดเหมือนกับแซมเลยนะคะ ขอโทษด้วย ขอโทษทำไมเล่า หืม ทำไมถึงขี้เกรงใจขนาดนี้นะคะ ไม่กดผิด ฮัลโหล เฮ้ คุณต้องการคุยกับฉันเหรอ ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่น่ะ เห็นป้ายด็อกนะคะ แต่ยังไม่เคยเห็นด็อกเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคน เอมิลี่ ฮัลโหล Hi FORTELL อะไรเนี่ย คุณเลี้ยง เลี้ยงแกะหรือเปล่า คุณสามารถจะเอาเส้นขนขนแกะนะคะ ของมันมาเป็นชุดเสื้อผ้าที่สวยงามได้นะ อืม เขาแนะนำนะคะ ให้เราเลี้ยงแกะ คุณจำเป็นต้องใช้ room room น่าจะเป็นไอ้ที่มันเป็นกลมๆปะ ที่ว่าหมุนๆปั่นได้หรือเปล่านะ มันคุณสามารถทำได้ตัวเองนะ ถ้าเกิดคุณรู้วิธีการคราฟ สูตรในการคราฟ room เนี่ย อืม แปลว่าถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเลี้ยงสัตว์กันไปแล้วนะ <laughs> แต่บังเอิญว่าเราช้าในเรื่องนี้นะคะ เย้ เอ้ย เอ้ย อย่าขังเราที่นี่ เราจะออกไปอ่ะ ปล่อยเราออกไป ดูดิ เอ้ย เกือบหายใจไม่ออกนะคะ อืม แพมดูเหมือนกับกำลังเหม่อลอยเหรอ ควรจะปล่อยให้เธออยู่คนเดียวสักพักนะ ทำไมอ่ะ คุณแพมเป็นอะไรคะ ทำไมเหม่อตอนเย็นๆ สวัสดีหวังว่าชีวิตใหม่ในฟาร์มคุณจะดีนะ ก็ดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณมานี มองนะคะ อ่า มันวันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อย productive เท่าไหร่เลย ก็วันนี้เป็นวันพักนี่นะ ใช่ไหม วันอาทิตย์นะคะ อุ๊ย กด กดผิดนะคะ วันนี้มีอะไรขายบ้าง เดี๋ยว มีอะไรขายบ้างไหมคะ อุ๊ย พิงเค้ก มีใครชอบพิงเค้กไหมอะ พิงเค้ก พิงเค้ก ตั้งเก้าร้อยหกสิบเลยนะคะ อืม ก็แอบแพงนะ สวัสดีเชน ทำไมมาทางนี้เนี่ย หืม ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มสิบนาที เอ่อ ควรจะกิน ควรจะเอาพิซซ่าเย็นๆแช่แข็งเข้าไมโครเวฟ หรือว่าฉันควรจะรอมันล่ะ หืม หมายความว่ายังไง หิวข้าวเหรอหรือยังไง ฮะ ไม่เข้าใจ โอ๊ะ ทุกคน ตอนแรกอะเราเห็นว่ามันเป็นเลเวล เลเวลหกปะ มันเป็น bumpkin นะคะ bumpkin อะมันจะแปลว่า เขาจะแปลว่าคนบ้านนอกนะคะ ก็คืออารมณ์เหมือนเราเริ่ม เริ่มเป็นคนบ้านนอกแล้วอะไรอย่างงี้มั้ง แต่ว่ามันก็จะมีคำใกล้เคียงคือคำว่าคนเซ่อซ่านะคะ เราไม่รู้ว่ามันหมายความเชิงลบหรือเชิงบวกยังไงนะคะ แต่ก็คือนั่นแหละ ส่วนตอนนี้เรากลายเป็นคาวโปเก้เหรอ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปหาคำแปลก่อน อะไรอ่ะ คาวโปเก้เหรอ คาวโป๊ก คาวโปเก้ แปลว่าอะไร บ่ฮู้เฮ้ย เราไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหมเนี่ย ยังไงก็ตาม วันนี้เราคงจะไม่ลงเหมืองแล้วนะคะ เออ เราจะปลูก เราจะปลูกต้นแอปเปิลไว้ตรงไหนดีเนี่ย เราสามารถปลูกตรงนี้ได้จริงปะเนี่ย ลอง ลองสิ แล้วก็ ได้ใช่ไหม มัน มัน มันปลูกตรงนี้ได้ใช่ไหม ได้ปะวะ ไม่รู้ว่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าเราปลูกไปแล้วอ่ะ ได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะ อืม เอาเดินไปก็เดินมา เดี๋ยวมานะน้องเหมียว เราทิ้งทวนด้วยการเดินขึ้นด้านบนนะคะ วิก็ยังมีของให้เก็บอยู่นะ เอามา เราลืมอะไรหรือเปล่านะ เราน่าจะไม่ลืมอะไรเนาะ ใช่ไหม น่าจะ น่าจะไม่ลืมนะคะ วิเจอ เจอ เจอ ฮัลโหล ไฮ คุณชื่อ Fortell ใช่ไหม ถูกค่ะ ฉันชื่อ Fortell ค่ะ ก็ไม่มีอะไรก็เดินกลับบ้านเลยละกันนะ ถ้างั้น อุ้ย เจอ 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 เจอดอกไม้นะคะ แล้วก็เจออีก ก็ถือว่าเราวันนี้เราเดิน น่าจะเดินรอบแล้วนะ โอเค อ้อ เรานึกขึ้นได้อีกอย่างนะคะ เรามีต้น ต้นชานะคะ ที่เราเจอมาเมื่อนานแล้วนะ อืม เราว่าเดี๋ยวเราปลูกต้นชาด้วยดีกว่านะคะ ทำไมเดินไม่ได้ โอเค ไหนมาดูซิ เอาล่ะค่ะ เรา เราขอลด ลดไปก่อนละกันนะคะ เรายังมีความหวังว่ามันจะ มันเผื่อ เผื่อมันจะโตได้นะ <laughs> เป็นความหวังลมๆแรงๆนะ เราว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันต้องสลายหายไปแน่เลยอ่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะคะ แล้วต้นนี้ล่ะ เขาบอกว่าใช้เวลา ยี่สิบ วันในการโตนะคะ อ่า ต้นนี้เราก็ไม่อยากจะพลาดนะ เราปลูกตรงไหนดีอะ เราขอปลูกตรง ตรงนี้ ได้มั้ง ได้มั้ง ได้ไหมอะ <laughs> ได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะ แต่เราก็ทำไปแล้วนะ มีอะไรอีก แคทฟิชคงต้องทิ้ง กรีนสลามก็คงต้องทิ้งนะคะ อืม ผลประกอบการนะคะ หัวใจในเดือนแรกนะ ก็จะมีเชนกับแพมนี่คือ ห้า ดวงนะคะ อิมิลี่ ปีแอร์ ลูอิส สาม ดวงนะคะ คุณฮาวิกับเฮลี่ก็คือ สอง ดวงนะคะ นอกนั้นทุกคน หนึ่ง ดวงนะ อือฮึ แล้วก็ของที่เราทำได้ก็จะมีเท่านี้นะคะ อ่า เรา เราตัดไม้ ตัดไม้แล้วกันนะคะ ไม่รู้ทำอะไรก็ โหดูดิพลังงาน เหลือเยอะมากเลย ตัดไม้ไปก่อนละกัน ถ้าเราตัดต้นนี้ อืม มันจะเป็นยังไงนะ เฮ้ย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 นอน นอน โอเค นอนนะคะทุกคน ฝันดี เฮ้ย level up level ห้า เราควรจะทำอะไรดีระหว่าง Animal Product มูลค่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็เกี่ยวกับพืชพันธุ์มูลค่า สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ เอาอะไรดีอ่ะ อื ราคาขึ้นไป หนึ่งในห้าเลยนะ เอาเป็น คือเรายังไม่ได้เลี้ยงสัตว์นะคะ ดังนั้น ที่จริงอ่ะ เราควรจะเอา rancher มากกว่านะ เงี้ยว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  เอา tiller แล้วกันนะ เฮ้ย มาอีกแล้ว เลเวลห้า foraging นะคะ มี tree drop ได้ไม้มากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ double gatherer นะคะ เป็นโอกาสในการเก็บเกี่ยวแบบ double นะคะ ก็แน่นอนว่าต้องเป็น gatherer นะคะ โอเค ถือว่าปิดจ็อบได้ดีนะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ขอปิดคลิปในบ้านนี้ละกันนะคะ เอาไว้เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยออกไปดูวันหลัง <laughs> เฮ้ย เพลงขึ้นมันใหม่ ก็สำหรับคลิปส่งท้ายวันที่ ยี่สิบแปด ของสปริงนะคะ วันสุดท้ายของสปริง ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ซัมเมอร์นะ สำหรับวันนี้สปริงก็บ๊ายบายไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ